สวัสดีครับ บ๊อบบี้จาก B-inside ครับ วันนี้เรากลับมาพูดถึงในส่วนของกล้องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล้อง compact ที่เรียกได้ว่าเป็นกล้องที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะครับ กับงบประมาณราคา สองหมื่น บาทสำหรับสายโซเชียลนะครับ กับ Canon G เซเว่น X Mark ทรี จาก Canon ครับ ก็หลังจากที่ทาง Canon นะครับมีการ update firmware ตัวล่าสุดนะครับทำให้กล้อง Canon G เซเว่น X Mark ทรี ตัวนี้ครับโฟกัสได้เร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วครับคุณยังสามารถเลือกการโฟกัสได้นะครับว่าจะให้โฟกัสเร็วขึ้น หรือว่าจะให้โฟกัสได้ smooth ขึ้นนะครับนี่คือการ update firmware ล่าสุดของ Canon G เซเว่น X Mark ทรี จาก Canon ครับ สำหรับ Canon G เซเว่น X Mark ทรี ตัวนี้ครับมาพร้อมกับกันสั่นในตัวเครื่องนะครับแล้วก็รวมไปถึง ซี มอส Sensor ความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับทำให้มันสามารถทำ depth ในส่วนของการถ่ายภาพออกมาได้สวยงามนะครับรวมถึงงานวิดีโอด้วยที่คุณคุณสามารถนำไปถ่าย pack shot สวยๆได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงรายละเอียดของภาพต่างๆนะครับมิติของภาพทำออกมาได้อย่างสวยงามมากกว่า Action Cam หรือว่ากล้องโทรศัพท์มือถือโดยทั่วไปนะครับนี่คือ Canon G เซเว่น X Mark ทรี ในเวอร์ชันล่าสุดครับ มาถึงในส่วนของข้อพิเศษอีกหนึ่งข้อของ G เซเว่น X Mark ทรี ตัวนี้นะครับ มีการติดตั้งไมค์ที่มีคุณภาพดีมากๆ มาให้ในตัวกล้องเลยนะครับ เหมาะสำหรับสาย Vlog มากๆนะครับ สามารถทำงานแล้วก็สามารถใช้เสียงจากในตัวกล้องได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ คุณคุณสามารถต่อไมค์นอกได้นะครับ ที่มีแจ็คขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรครับ ไม่ว่าจะเป็นไมค์ลาวาเลียนะครับ หรือว่าจะเป็นไมค์ shotgun หรือว่าจะเป็นไมค์ wireless ที่มีแจ็คขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับ เพื่อคุณภาพเสียงที่มีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือข้อพิเศษของ Canon G เซเว่น X Mark ทรี ในส่วนของงานเสียงนะครับ แล้วก็ Canon G เซเว่น X Mark ทรี ตัวนี้ครับ มีการเชื่อมต่อนะครับในส่วนของการชาร์จผ่าน ยู เอส บี Type C นะครับ แล้วก็รวมไปถึงการใช้คำสั่งต่างๆ การโอนไฟล์ต่างๆ การเชื่อมต่อในส่วนของ live ต่างๆ ผ่าน ยู เอส บี Type C ทำให้มันสามารถมีความเร็วในการทำงานค่อนข้างจะสูงมากๆ เกินตัวสำหรับ Canon G เซเว่น X Mark ทรี ตัวนี้ครับ แล้วก็อีกหนึ่งส่วนของการทำงานของ Canon G เซเว่น X Mark ทรี ตัวนี้ครับก็คือในส่วนของการ flip จอนะครับที่สามารถทำให้คุณคุณนะครับสามารถถ่ายเซลฟี่ได้นะครับแล้วก็รวมถึงการใช้งานคำสั่งต่างๆนะครับผ่านทางหน้าจอทำให้มันทำงานได้สะดวกมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเซลฟี่ในแนวปกตินะครับหรือว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอที่ผมได้บอกเลยว่าเป็นการถ่ายวิดีโอในแนวตั้งอย่างนี้นะครับทำให้มันสามารถครอบคลุมการทำงานในส่วนของโซเชียลมีเดียค่อนข้างจะเยอะมากๆแล้วก็ทำงานได้ง่ายนะครับในส่วนของการใช้คำสั่งผ่านทางหน้าจออย่างนี้นะครับ เนื่องด้วยระยะเลนส์นะครับที่ครอบคลุมการใช้งานค่อนข้างจะกว้างมากๆนะครับเริ่มต้นที่ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ไล่เรื่อยไปจนถึง หนึ่งร้อย มิลลิเมตรค่า f กว้างสุดอยู่ที่ f หนึ่งจุดแปด แล้วก็ขยับไปจนถึง f สองจุดแปด นะครับทำให้มันสามารถเป็นกล้องที่คุณสามารถเอาไปท่องเที่ยวได้ เรียกว่าท่องเที่ยวได้ทั่วโลกนะครับสามารถเอาไปถ่ายภาพอาหาร ภาพวิว ถ่ายภาพบุคคล หรือว่าถ่ายในส่วนของกิจกรรมต่างๆได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับรวมถึงงานวิดีโอที่ผมอยากจะเรียนย้ำว่าเป็นงานวิดีโอที่ออกมาได้สวยจริงๆครับ แล้วก็คราวนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในส่วนของการใช้งานผ่านทางโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็นการอัปโหลดผ่าน Facebook หรือว่า Instagram นะครับรวมถึงการ live ในรูปแบบต่างๆนะครับ G เจ็ด X Mark ทรี ตอบโจทย์ให้กับทุกๆโจทย์จริงๆครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพวิดีโอแนวตั้งนะครับหรือว่าการ live สด livestream ต่างๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงการถ่ายงานวิดีโอที่เอาไปตัดต่อเพื่อจะลง YouTube นะครับกล้องตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นการ cover ทุกๆงานได้ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงการทำงานผ่าน ซีมอส sensor ตัวนี้เนี่ยภาพออกมาได้มีมิติแล้วก็ละลายทำละลายได้สวยมากๆฮะแล้วก็รวมไปถึงการใช้ในส่วนของ interface ต่างๆครับเหมาะมากสำหรับการใช้งานสำหรับมือใหม่แล้วก็คนที่ใช้งานกับ Canon มาแล้วก็จะรู้ว่าเมนูของ Canon เนี่ยใช้งานง่ายมากๆแค่ไหนนะครับ อย่างที่บอกไว้ครับ Canon G เจ็ด X Mark ทรี ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ ซีมอส Sensor ครับความละเอียด ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับสามารถถ่ายวิดีโอได้อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟล์ four K สามสิบ เฟรม per sec ได้ สิบ นาทีนะครับไฟล์ fullhd ได้ สามสิบ นาทีครับแล้วก็รวมไปถึงการ Live Streaming นะครับที่ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับโดยไม่ต้องห่วงว่าแบตเตอรี่จะหมดนะครับเพราะว่าคุณคุณสามารถชาร์จแบตเตอรี่ผ่าน ยู เอส บี Type C ตัวนี้ได้นะครับแล้วก็รวมไปถึงเนื่องด้วยเจ้า ซีมอส Sensor เนี่ยมันสามารถให้ depth ออกมาได้สวยงามมากนะครับคุณสามารถถ่ายในส่วนของการละลายฉากหลัง หรือว่าถ่ายในส่วนของเจาะในส่วนของสินค้าต่างๆเนี่ยออกมาได้อย่างมีมิตินะครับแล้วก็รวมไปถึงอีกหนึ่งฟังก์ชันพิเศษของกล้องตัวนี้ก็ครับก็คือมีมี เอ็น ดี filter มาในตัวด้วยนะครับแล้วก็ยังสามารถถ่าย macro ได้ใกล้สุดที่ ห้า เซนติเมตรนะครับนี่คือการทำงานที่ครอบคลุมในหลายๆ จุดหลาย ๆ ด้านของ Canon G เจ็ด X Mark ทรี ต้องถือว่าเป็นการใช้งานที่คุ้มค่ามากๆสำหรับกล้องในราคาระดับนี้นะครับ
สวัสดีครับ นี่คือการทำงานโดยคร่าวๆนะครับในรูปแบบของการทำงานในแนว Vlog นะครับผ่าน Canon G เจ็ด X Mark ทรี ครับผมไม่ใช้ในส่วนของไมค์ภายนอกนะครับผมใช้ไมค์จากหัวกล้องเลย แล้วก็ผมจะเช็คดูว่าเสียงจากภายนอกเป็นแบบไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงของการพูดนะครับเสียงของ ambient ภายนอก หรือว่าเสียงลมนะครับแล้วก็เป็นการทำงานแบบ ง่ายๆก็คือไม่มีการต่อ gimbal เลยนะครับผมใช้กันสั่นจากในตัวกล้องเลยนะครับแล้วก็ ให้กล้องทำงานแบบ auto ไปเลยกดแค่ปุ่ม Record เท่านั้นนะครับเราดูซิว่ามันออกมาเป็นยังไงในในส่วนของการจับโฟกัสนะครับว่าโฟกัสหลังจากที่update firmware มาแล้วครับโฟกัสของมันจับออกมาได้ดีแค่ไหนนะครับนี่คือการทำงานแบบว่าเดิน vlog เดินถ่าย vlog ไปเลยครับไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบเตรียมการอะไรมากมายนะครับติด กล้องขึ้นมาแล้วก็พูดเลยนะครับ <laughs> นี่การทำงานแบบง่ายๆแล้วก็สภาพแสงตอนนี้ไม่มีไม่มีแสงเลยครับเป็นแสงช่วงประมาณ หกโมงสิบนาทีนะครับในช่วงของวันที่ฝนจะตกแต่ก็ยังไม่ตกนะครับนี่คือสภาพแสงที่ได้จากเลนส์คุณภาพสูงของ Canon กับเลนส์ที่มี f กว้างที่ f หนึ่งจุดแปด นะครับแล้วก็ระยะ ยี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยมิลลิเมตร หนึ่งจุดแปด ถึง f สองจุดแปด นะครับแล้วก็ให้กล้องทำงาน auto เลยกดปุ่ม Record ปุ่มเดียว แล้วก็ ภาพออกมาก็เป็นแบบนี้นะครับนี่คือระยะ ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับในการถ่าย vlog โดยคร่าวๆนะครับถ่าย vlog โดย Canon G เจ็ด X Mark ทรี ในการ update firmware ล่าสุดนะครับแล้วก็ ไม่มีอะไรนี่คือแค่นี้ครับ ผมทำงานง่ายๆเลย ไม่ต่อไมค์ไม่ต่ออะไรเลยครับ ใช้แค่กล้องตัวเดียว แล้วก็เริ่มถ่าย vlog กันเลยครับ นี่ครับ นี่คือการถ่าย vlog โดยคร่าวๆนะครับ โอเคครับ เจอกันครับ
โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะกลับมาพูดถึงในส่วนของอาข้อดีแล้วก็จุดเด่นต่างๆของ Canon นะครับ G เจ็ด X Mark ทรี ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ update firmware มาแล้วนะครับทำให้มันหมดปัญหาในส่วนของการโฟกัสในส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการโฟกัสที่มันช้านะครับทำให้มันโฟกัสได้เร็วขึ้น หรือว่ามีการเพิ่มในส่วนของการโฟกัสที่มีความ smooth มากขึ้นนะครับ ข้อดีของกล้องตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ grip นะครับด้านหน้าแล้วก็ปั๊มนิ้วด้านปั๊มนิ้วด้านหลังตรงนี้นะครับแล้วก็มีการทำในส่วนของเป็นยางด้านหน้าอย่างนี้นะครับทำให้มันจับได้ค่อนข้างจะถนัดมากๆถือว่าเป็นกล้องที่มันค่อนข้างจะเล็กนะครับแต่ว่าการทำงานแบบนี้เนี่ยทำให้มันสามารถใช้งานแบบมือเดียวได้ครับ one hand operate ทั้งหมดในส่วนของการทำงานปุ่มต่างๆนะครับก็ใช้เพียงแค่มือข้างเดียวอย่างนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับเลนส์คุณภาพจาก Canon นะครับที่มี f ระยะกว้างครอบคลุมการทำงานตั้งแต่ ยี่สิบสี่มิลลิเมตรครับจนถึงหนึ่งจนถึง หนึ่งร้อยมิลลิเมตรครับแล้วก็รวมไปถึง f หนึ่งจุดแปด นะครับไปจนถึง f สองจุดแปด ครับแล้วก็เป็นการจัดการ noise ที่ดีมากๆครับความละเอียดของภาพอย่างที่บอกไว้ครับอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับจาก ซี มอส Sensor ทำงานร่วมกับหน่วยประมวลผล Digi จาก Canon นะครับแล้วก็โหมดถ่ายภาพต่างๆนะครับก็มีมาให้ครบนะครับตามสไตล์ของ Canon ไม่ว่าจะเป็นโหมด P โหมด ที วี โหมด เอ วี โหมด M นะครับแล้วก็รวมไปถึงปุ่มชดเชยแสงครับที่ออกมาอยู่ทางด้านนอกอย่างนี้ทำให้มันสามารถทำงานได้ค่อนข้างจะสะดวกมากๆนะครับแล้วก็โหมดถ่ายภาพของวิดีโอนะครับกล้องก็มีโหมด M มาให้ด้วยนะครับสามารถทำงานได้เหมือนกล้องระดับมืออาชีพของ Canon ครับจอทัชสกรีนต่างๆที่ทำงานได้ work มากๆแล้วก็ครอบคลุมการทำงานในทุกๆจุดนะฮะระบบโฟกัสที่พัฒนาขึ้นใหม่อย่างที่บอกไว้ครับในส่วนของ Face Detection ทำงานเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นครับส่งผลให้งานวิดีโอออกมาดีมากๆนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นแล้วครับยังสามารถถ่ายวิดีโอในแนวตั้งได้อย่างที่ผมบอกไว้นะครับแล้วก็สามารถ snap วิดีโอเป็นคลิปสั้นๆไว้ลง ig ได้อย่างง่ายๆนะครับส่วนข้อเสียที่ผมถือว่าไม่เป็นข้อเสียสักเท่าไหร่นะครับกล้องตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่ค่อนข้างจะน้อยไปสักนิดหนึ่งนะครับถ้าหากว่าคุณใช้งานหนักเนี่ยอยากจะแนะนำให้ซื้อแบตเตอรี่เพิ่มอีกสักก้อนหนึ่งหรือว่าจะในส่วนของการชาร์จนะครับก็สามารถชาร์จผ่าน ยู เอส บี Type C นะครับก็คือเนี่ยผ่านตรงนี้ได้นะฮะเนี่ยชาร์จผ่านตรงนี้เลย ยู เอส บี Type C ทำให้ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเป็นปัญหาสักเท่าไหร่สำหรับการใช้งานโดยทั่วๆไปนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไว้ก็คือในส่วนของการเชื่อมต่อไมค์นะครับก็คุณคุณก็สามารถเชื่อมต่อไมค์ผ่านเจ้าช่องนี้นะครับก็คือช่องต่อไมค์ภายนอกนะครับขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตรตรงนี้นะฮะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแฟลชนะครับการเปิดแฟลชเปิดปิดได้เลยทันทีแล้วก็สามารถ bounce แฟลชขึ้นได้นะครับตรงนี้ นี่นะครับ และนี่คือ B-inside ในสัปดาห์นี้ครับกับกล้อง compact ที่คุ้มค่ามากๆครับกับ Canon G เจ็ด X Mark ทรี กล้องที่ตอบโจทย์สำหรับงานสายโซเชียลนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปครับวันนี้บ๊อบบี้ไปก่อนนะครับแต่ว่าก่อนจะไปฝากกด Subscribe นะครับกดแจ้งเตือนแล้วก็รวมถึงฝากแชร์ในทุกๆคลิปด้วยนะครับเจอกันใหม่นะครับวันนี้บ๊อบบี้ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ